สวัสดีครับ นี่คือ insight News นายเอกหน้าหวานเอาแต่ใจ เอะอะฟ้องค่ายจนเพื่อนร่วมงานทั้งยีทั้งเอื่อม นิสัยแบบนี้ดังได้ก็ดับได้นะจ๊ะ มอนิ่ง มอนิ่งเหล่าทาสทั้งหลาย พวกหล่อนมาพร้อมกันหรือยัง ใครขาดเดียนมาดามกุ้งกิ้ง เช็คชื่อนะยะ และเรื่องของสัปดาห์นี้เป็นเรื่องของนายเอกหน้าหวานคนหนึ่ง ฮีเป็นคนมีสังกัดและสังกัดของฮีก็คือหนึ่งในสิบค่ายดังที่ผลิตซีรีส์วายด้วย ถามว่าคู่นี้ดังไหม ก็ดังมาก และมีแฟนคลับติดตามตลอดจนถึงปัจจุบัน ซึ่งฮีนายเอกคนนี้บอกก่อนว่าเป็นคนเก่ง และค่อนข้างภาพลักษณ์ดี ใจดีและดูน่ารัก จะว่าไปแล้วเรื่องนี้มันก็ควรจบลงที่ฮีน่ารักและแสนดีนี่แหละ ที่คนมองเห็น แต่แล้วเพื่อนร่วมค่ายของฮี ก็ดันคันปากอยากจะเมา เดียนเลยได้ข่าวล่ามาแรง และข่าวเผ็ดๆมาฝากพวกหล่อน เขาเป็นคนทำงานเบื้องหลัง เขาเจอฤทธิ์นายเอกคนนี้ไปฟ้องเจ้านายของค่าย ซึ่งโอฮีนายเอกขั้นเทพว่า แหล่งข่าวเดียนทำงานช้า และคิดงานไม่ตรงกับความชอบของฮี งานนี้แหล่งข่าวเดียนเลยโดนดุยกใหญ่ และงงมากว่าทำไมถึงไม่ทำตาม character ที่ได้รับงานหรือที่จะไป แต่อยากกลับใส่อะไรก็ request ไป อยากทำอะไรก็ request มา อยากเติมตรงนั้นตรงนี้ แม้นาทีสุดท้าย อยากเติมก็ต้องได้เติม ซึ่งเขาเองก็ไม่พอใจ และทำได้แค่ก้มหน้ายอมรับ เพราะเจ้าของค่ายมาดุเอง ต่อมาไม่นานแหล่งข่าวเดียนก็เจอนักแสดงประกอบในค่าย มาบ่นเหมือนกัน และเล่าว่าฮีนายเอกขี้ฟ้องว่ะพี่ เอะอะอะไรก็ฟ้องเจ้าของค่าย ถ้าผมไม่ติดที่ผมมีหนี้ครอบครัวต้องดูแลนะ แม่งจะลาออกจากค่ายเลย เพราะเจ้าของค่ายก็เข้าข้างเกินไป ทำอย่างกับเทวดา ใครขัดใจไม่ได้ จากนั้นแหล่งข่าวเดียนก็อมยิ้มมุมปากแบบจะบอกว่าก็ต้องทำใจ เราคนทำงานจะไปสู้อะไรกับนักแสดงดังได้ นักแสดงประกอบก็บอกว่าอยากฉะต่อหน้ามาก เพราะครั้งก่อนก็ทำกองวุ่น request เปลี่ยนเน็กไทนักแสดงร่วม จนกองเสียเวลามาแล้ว จะว่าไปถ้าเจ้าของค่ายมีสติ และคิดสักนิดว่าไม่ควรอวยเกินเหตุ ก็คิดว่าเรื่องเมาๆนี้คงไม่เกิด แต่อย่างว่าแหละ ฮีนายเอกกำลังมา ไม่สิมาได้สักพักใหญ่แล้ว และยังดังต่อเนื่องไป ยังไงก็ต้องคีฟไว้ก่อน เพราะทั้งค่ายดังแค่คนเดียวคนนี้แหละ ไม่งั้นไม่เอาใจหรอก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ